รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การที่เก้าได้ตัดการปลูกป่าที่สมบูรณ์ต้องปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ก็ต้องมีต้นไม้หลายๆต้นเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย สมมุติว่าต้นนี้เป็นพืชชนิดหนึ่งก็เอาตรงนี้อันนี้เป็นอีกไม้ชนิดหนึ่งต้องสลับกันไป ถ้าปลูกเป็นแถวลงไปแบบนี้นะเพื่อจะให้ต้นไม้ต้นนี้ได้สารอาหารกับต้นไม้อีกต้นหนึ่งใบไม้ร่วงลงมาเขาเรียกว่าเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และรากแก้วเหมือนกับเราได้บวชในรากโครงการอะไรนะ รากแก้วศาสนทายาททำไมถึงต้องบอกว่ารากแก้วศาสนทายาทรากแก้วคือมันสำคัญยังไงอ่ะ มันแข็งแรงที่สุด แล้วพอมีรากแก้วข้างๆของรากแก้วคือ รากฝอยรากแก้วไว้ทำหน้าที่อะไรนะเอาไว้ยึดให้ต้นไม้ของตัวเองที่โตขึ้นให้แข็งแรงส่วนที่จะทำให้ ต้นไม้มีดอกมีผลต้นไม้ต้นใหญ่ขึ้น ต้องอาศัยรากฝอยในการหาสารอาหาร
และในช่วงบ่ายของวันนี้ น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกต้นไม้ เป็นการฝึกให้น้องๆได้สัมผัสกับธรรมชาติ และมีความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มอบอากาศให้เราหายใจ และเป็นร่มเงาให้กับพวกเรานั่นเอง
ในส่วนของการปลูกต้นไม้นะมันก็อาจจะ ในสมัยพุทธกาลหรือว่าส่วนต่างๆ ก็มีครั้งหนึ่ง นะที่ พระโมคคัลลานะ ได้เดินทาง นะใช้ฤทธิ์ของตัวเองไปที่เมืองพุทธคยา และหลังจากนั้น ก็เอาผ้าจีวรรองเอาเมล็ด นะของต้นโพที่เมืองพุทธคยาแล้วก็นำกลับมาเพื่อจะปลูกที่วัดพระเชตวันในคราวครั้งนั้น นะก็ทำให้เราได้มองเห็นว่าการปลูกก้าไม้หนึ่งก้าณตอนนี้ก็ยังคงอยู่นะก้าไม้ก้านั้นก็ยังคงอยู่ณตอนนี้นั่นคือก้าไม้หนึ่งต้นนะที่จะให้สามเณรเนี่ย ได้มองเห็นถึงความจริงชัดที่สุด ก็เลยได้ตกลงและคุยกันว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นและให้สามเณรได้ร่วมกันทำนั่นคือการ ปลูกก้าไม้ นะหนึ่งก้าคือป่าที่ยิ่งใหญ่ ก็เลยให้น้องสามเณรเนี่ยทุกรูปจะมีก้าไม้ ก้าไม้ที่อยู่ใน มือของเขาก้าไม้ที่เขาได้ เลือกมาก้าไม้ที่เขาได้ดูแลเพราะส่วนที่หนึ่งนะทำไมถึงต้องเป็นการเพาะกล้าไม้และทำไมถึงต้องให้น้องสามเณรเรียนรู้กับไม้ การที่ไม้หนึ่งต้นจะเติบโตเป็นป่าใหญ่ได้มันต้องอาศัย การเวลาอาศัยปุ๋ยอาศัยน้ำฉันใดน้องสามเณรแต่ละรูปจนกว่าจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นะสามเณรรากแก้วแต่ละรูปจนกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ได้ต้องอาศัยรากฐานที่มั่นคงนั่นก็คือธรรมะที่อยู่ในใจเขาในการปลูกต้นไม้เขาก็จะได้หนึ่ง คือการฝึกสมาธิเขา นะคือการฝึกสมาธิให้อยู่กับปัจจุบันให้อยู่กับสติที่เป็นไปในไม่ไปวอกแวกส่วนไหนไม่ไปนึกถึงกับสิ่งอะไรนะก็อยู่กับปัจจุบันดูแลต้นไม้จนเวลาก็ตั้งใจว่าต้นไม้ต้นเนี้ยที่จะได้มอบให้กับน้องสามเณรเนี่ยในวันที่อยู่ก็จะต้องดูแลให้เต็มที่ใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วก็จะมาดูกันว่าถ้าใครเอาใจใส่ นะเอาใจใส่ในก้าไม้ก้านี้ก้านี้ก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะการที่เราท่านทั้งหลายปลูกก้าไม้นะมีการขุดได้ไหม นะมันจะขัดต่อพระหรือสามเณรรากแก้วหรือไม่ นะถ้าเราไปขุดเป็นจริงเป็นจังใช้จอบใช้ขุดอันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมนะอาจจะไม่เหมาะสมในโลกวัฏฏะเท่าไหร่อาจจะดูไม่งามเท่าไหร่นะแต่ก้าไม้ที่เราให้น้องสามเณรดูแลนั่นก็คือเพาะในกระถางแต่ประเด็นสำคัญนะที่เราตั้งใจคือการทำให้เขาได้มองเห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดให้เขาอยู่กับธรรมชาติให้เขาอยู่กับปัจจุบันที่สุดนั่นก็คือห้องเรียนห้องแห่งธรรมชาติห้องเรียนแห่งนี้คือห้องเรียนแห่งชีวิตจริงๆที่เกิดคือต้นไม้จริงๆถ้าตายก็คือต้นไม้จริงๆก็ทำให้เขาได้มองเห็นว่าสิ่งที่เกิดและตายคือของจริงคนเราก็เช่นเดียวกันก็ขอให้น้องสามเณรทุกรูปนะได้ดูแลต้นไม้ของตัวเองให้เต็มที่และแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีที่สุดนั่นคือใจความสำคัญของการปลูกต้นไม้
จบไปแล้วครับ ในวันที่สองของการเรียนรู้และปฏิบัติตนตามแบบรากแก้วศาสนทายาท
มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนาติโต ล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาววินาภาวโว เราละเว้นเป็นต่างๆ
แล้วบวชมาสามวันเป็นยังไงบ้างลูก
อืมผมรู้สึกสนุกครับ
รู้สึกสนุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่บางทีผมก็หิวครับ
อืม สนุกในที่นี้หมายถึงยังยังไรลูก
อ๋อ หมายถึงการทำกิจกรรมหลายอย่างครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างไรมันเป็นอย่างไรเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อยลูก
อืม คือว่าเราได้ไปไปแบบ ไปทำหลายอย่างเลยครับ ประเภทแบบ ประเภทแบบเดินจงกรม
อืม มีเดินจงกรมนะ
สอนห่มผ้า
ห่มผ้า ห่มผ้าห่มผ้าจีวรเนาะ
ผม เจาะใช่ครับ แล้วก็อีกหลายอย่างเลยครับ
อืม มากมายเลยเนาะ
บางทีเราก็สามารถได้เล่นในห้องก็ได้ครับ แต่ควรจะระวังตัวนิดหน่อยครับ
อ๋อก็ต้อง
เพราะเมื่อวานนี้เกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วครับ
อ๋อ ก็ต้องมีความระมัดระวังเนาะในการเป็นสามเณรใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
อ่า งั้นอย่างงั้นดีเลยสามเณรปันปัน พระอาจารย์อยากรู้ลูก ว่าตอนที่เป็นสามเณรเนี่ย กับตอนที่เป็นเด็กธรรมดายังไม่ทันได้บวชเนี่ย ในความรู้สึกของของเรามันแตกต่างกันยังไงบ้างลูก
ศีลของเณรมันมีมากกว่าศีลของเด็กและเด็กสามารถทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเณรนะครับก็ต้องแบบ ก็ต้องแบบทำหลายอย่างครับ หมายถึงต้องใช้หน้าที่ตัวเอง
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กปกติสามารถให้พ่อแม่ช่วยได้ แต่ตอนนี้มีมีพ่อแม่แล้ว แล้วก็ต้องฝึกซ้อมให้อยู่ชีวิตเอง เราฝึกซ้อมให้ตัวเองทำได้
อืม อืม พระอาจารย์เข้าใจถูกไหมลูกว่าพระอาจารย์สามเณรปันปันกำลังจะบอกคุณพ่อคุณแม่ญาติโยมที่ดูอยู่ว่าการที่บวชเป็นเณรแตกต่างจากเด็กทั่วไปก็คือมีศีลเยอะกว่าถูกไหมครับเรานับถือศีลสิบเนาะเราถือศีลศีลสิบใช่ไหมแล้วก็มีความรับผิดชอบตัวเองมากกว่าเดิมเพราะว่าเราไม่สามารถเอาแต่ใจได้เหมือนอยู่ที่บ้านใช่ไหมลูก
เขา ใช่ครับ ใช่ครับ
ขบฉันก็ต้องเป็นเวล่ำเวลาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
เอย่ามาแบบเฮ้ยหิวแล้วอยากอยากกินอ่ะไม่ใช่
อืม
เพราะถ้าเกิดหิวแล้วอยากกินกินเป็นมื้อเพราะถ้าเกิดแอบไปหยิบแบบประเภทแบบน้ำปลานะเขาอาจจะว่าเราก็ได้ครับ
อืมไม่ได้เนาะไม่เหมาะเนาะอ๋อ
ใช่ครับแต่น้ำอาจจะกินได้ตลอดเวลาครับ
อ๋อ
แต่อาหารที่ใช้เคี้ยวๆอะครับ ต้องกิน ต้องกินได้ก่อนเที่ยง
อืม
เพราะถ้าเกิดเที่ยงปุ๊บเราต้องรีบเลิกกินอาหารเลยครับ
อ๋อคือเที่ยงปุ๊บเลิกกินเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่อยู่บ้านนี่คือเราจะกินเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ใช่ไหม งั้นก็เป็นการฝึกความรับผิดชอบในตัวเองอย่างดีเลยใช่ไหม
ครับแล้วก็การฝึกควบคุมเวลาด้วยครับ
ยังไงลูก
ก็คือตอนนั้นนะครับผมเล่นเกมอยู่แล้วผมไม่ควบคุมเวลาแต่ตอนนี้พอผมเล่นนะครับ พอผมเล่นมาวันแรกนะครับคือว่าผมได้เล่นกับเพื่อนๆแต่พระอาจารย์บอกว่ามีเวลาจำกัดประเภทแบบยี่สิบนาทีก่อนที่จะบวชอะครับ
อ๋อก็คือเวลาเล่นก็คือเวลาเล่น เวลาที่พระอาจารย์ปล่อยให้พักก็คือสามารถไปเล่นกับเพื่อนหยอกหยอกล้อได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่ถึงเวลาหมดเวลาแล้วก็ต้อง
มา
มาทำกิจของสามเณรใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อและสามเณรเกตล่ะลูกแตกต่างยังไงบ้างไหมตอนที่ยังไม่ได้ได้เป็นเณรกับตอนที่เป็นสามเณรแล้ว
เพราะว่าคือตอนที่เป็น เด็กปกติอะครับเราจะกินข้าวหรือเราจะดูหนังอะไรตอนไหนก็ได้ครับ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าตอนเป็นสามเณรเราจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว
อืม ตอนเป็นเด็กธรรมดาตอนที่เป็น เณร โยมเกตเด็กเกตน้องชายเกตธรรมดาจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมจะดูหนังเล่นโทรศัพท์เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมลูก
ครับผม
แต่พอเป็นสามเณรแล้วทำไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
แล้วก็เรื่องความระมัดระวังด้วยเพราะว่า เรา ถึงถ้าอยู่ที่บ้านอะถ้าเราทำจานแตก
อืม
เราก็ยังได้กินข้าวอยู่ หรือถ้าเราทำทำจานหล่นนะครับแต่ว่าอยู่ที่นี่ถ้าทำบาตรหล่นเราอาจจะไม่ได้กินข้าวเลย
อืมเพราะว่าบาตรสำคัญเนาะ
เลย ครับผม
ในการ ฉลองศรัทธาญาติโยมที่โยมพ่อโยมแม่ใส่บาตรใช่ไหมเราก็ต้องรักษาบาตรดีๆเนาะ
ครับผม ครับ
ในการรักษาของใช่ไหมอ่า สามเณรเกตลูกพระอาจารย์อยากถามคำถามต่อไปเลยลูกว่าบวชแล้วบวชแล้วเราทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นจนหลับ
บวชแล้ว เราก็ต้องไปบิณฑบาต
บิณฑบาต
เอ่อทำวัดเช้า
ทำวัดเช้า
ทำกิจกรรม
ทำกิจกรรม
แล้วก็ เสร็จแล้วก็คือไปทำวัดเย็นกับอาบน้ำ
อืม
หรือไม่ก็ส่งน้ำ
อืม
ก็คือมีกิจกรรมตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงค่ำหัวค่ำเลยใช่ไหมลูก
ครับผม
ในการมีตารางว่าเราต้องทำอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผม
แล้วสามเณรปันปันเหรอลูก
ก่อนหน้านั้นเราไม่มีการรดน้ำต้นไม้แต่เนื่องจากสาเหตุที่เมื่อวานนี้เราไปปลูกต้นไม้เราก็ต้องปลูกต้นไม้ตอนเช้า และเย็นเพราะฉะนั้น ปลูกต้นไม้ต้องก่อนเที่ยง และหลังจากตอนหกโมงมันจะเป็น
อืม
และหลังจากสี่โมงก็จะเป็นเวลาที่ดีสำหรับการรดน้ำต้นไม้ครับ
อ๋อพระอาจารย์เข้าใจถูกไหมลูกสามเณรปันปันว่าสามเณรปันปันก็ทำจิตวัตรเหมือนกับสามเณรเกตนั่นแหละในการตื่นแต่เช้าห่มจีวรไปบิณฑบาตใช่ไหมลูกบิณฑบาตเสร็จก็ฉันเช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันเช้าแล้วก็เข้าเรียนจิตรกรรมใช่ไหมลูก แล้วก็มีการกวาดลานวัดทำวัดเย็นเดินจงกรมใช่ไหมครับแต่ที่สามเณรปันปันพูดขึ้นมาอีกเมื่อสักครู่ก็คือเมื่อวานเราได้ปลูกต้นไม้ พอเมื่อเราปลูกต้นไม้มาแล้วไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าปลูกเราก็ต้องดูแลรักษาพระอาจารย์ท่านก็เลยให้ต้นไม้ที่สามเณรปลูกนั่นน่ะ ให้สามเณรแต่ละรูปดูแล แล้วก็ว่าเราต้องคอยรดน้ำใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้รดหรือยัง
ลดแล้วครับ
ยังครับ
อ่าสามเณรเกตรดแล้วใช่ไหมสามเณรปัน
ครับผม
ยังไม่ได้รดครับ
ปันยังไม่รดเนาะเดี๋ยวเสร็จรายการนี้ก็ไปรดใช่ไหมลูก
ครับ
เราต้องรดน้ำตอนเช้า
เช้า
เช้า
แล้วก็ตอนไหนอีกลูก
เย็นครับ
เย็นใช่ไหมล่ะ
เย็น
ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีต่อประสบนิกรชาวไทยผ่านพระราชพิธีในวิถีเกษตรหรือจะเป็นเรื่องราวของหลักในการทรงงาน ยี่สิบสาม ข้อของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่คนเราทุกคนนะคะสามารถนำเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตหรือการทำงานในชีวิตประจำวันได้ค่ะและที่สำคัญเราเชื่อว่าอาคารหลังนี้จะทำให้ทุกท่านได้ คิดถึงนะคะได้เข้าใจหลักในการทำงานของในหลวงและก็ จะเป็นอีกหนึ่งทางที่สามเณรจะได้ร่วมกันเผยแพร่เรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อช่วยการสืบสานรักษาต่อยอดการพัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีความรู้สึกดีๆนะคะมีความรู้สึกที่ดีที่มีโอกาสนะคะได้รับเกียรติจากทีมงานนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้พาสามเณรนะคะพาพระอาจารย์เข้ามาเรียนรู้นะคะในอาคารหลังนี้แล้วก็ ความรู้สึกอีกหนึ่งความรู้สึกคืออยากจะให้ สามเณรนะคะหรือว่าพระอาจารย์ในแต่ละพื้นที่บนประเทศไทยได้พาสามเณรพาพระอาจารย์เข้ามาเรียนรู้เรื่องราวของที่นี่เพราะเราเชื่อว่าวัดจะเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้าสู่ประชาชนได้ใกล้ชิดที่สุดค่ะ
แล้วขั้นสูงต่อไปนะครับ สมมติว่าเราได้ปิติแล้ว
อืม
สูงจากปิติจะเป็นขั้นอะไรต่อไปครับอาจารย์อ๋อสุข
สุข ขั้นอิ่ม
ครับ
สุขนี่แปลว่าอิ่ม
ครับ
ขั้นพอเพียง
อืม
ทีนี้พอเพียงกูก็นั่งพอเพียงอยู่นั่นนั่งแช่อยู่นั่นก็ได้
ครับ
คุณจะไม่ไปไหนก็ได้คุณนั่งสบายอย่างนี้ทอดอ่า
ทอดอารมณ์นะครับ
ทอดอารมณ์ปล่อยอารมณ์ก็ได้เพราะมันมันได้ที่ของมันแล้วก็ปล่อยอารมณ์สบาย
ครับ ครับ นิ่งของมันแล้วไม่วอกแวก
นิ่งของมัน
ไม่มีอะไรมารบกวนแล้วครับ
ว่า ก็นั่งสบายนั่งทอดอารมณ์
ครับ
ดูอะไรก็เพลินไม่ได้ใครจะมาอะไรก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วมันทอดอารมณ์แล้ว
ครับ อืม
คือมันอยู่ตัวของมัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจึงนั่งได้นาน
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้นั่นคือเขาอยู่ตัวแล้ว
ครับ
นี่คือ มีความสุขอยู่ในขณะนั่ง
ครับ
การนอนก็เหมือนกันการเดินก็เหมือนกันเดินสบายๆนี่คือเข้าฌานแบบ movement
ครับ
movement ว่าเคลื่อนไหว
อืม
เขามีความสุขในการเดินเขามีความสุขในการนั่งเขามีความสุขในการนอนเขามีความสุขในการเดินเพราะฉะนั้นชีวิต ทุกคนปราศจากยืนเดินนั่งนอนไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งสมาธิขัดสมาธิอย่างเดียวถึงจะเกิดฌานได้
ครับ
ฌานนี่เกิดได้ทุกขณะ
ครับ
จะเดินก็ได้จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะนอนก็ได้จะคุยกันก็ได้ก็เกิดฌานเหมือนกัน
อืม ครับ อันนี้พอเข้าถึงขั้น ความสุขแล้ว ต่อไปจะเป็นอะไรครับพระอาจารย์ครับ
มันก็จะ มี ความลึกซึ้ง
ครับ
ที่บอกว่าความประทับใจความเอิบอิ่มใจความเบิกบานใจถ้าหากว่าเราอยากจะมีเรื่องคิดก็ฉุกคิดขึ้น
ครับ
เราจะฉุกคิดเรื่องอะไรเรื่องการงานเรื่องหน้าที่เรื่องคนมีอารมณ์ศิลปินก็ฉุกคิดเรื่องนี้
อืมครับ
จะเป็นแต่งเพลงหรือว่าจะเป็นเขียนบทกลอนหรือว่าอะไรก็ว่าไป
ครับ
มันต้องฉุกคิดถ้าหากว่าคุณว้าวุ่นคุณฉุกคิดไม่ได้ละ
อืม ครับ
ก็ จิตในขณะนั้นไม่ควรแก่การงาน
ครับ
มันยังว้าวุ่นอยู่มันยังคิดไม่ออกมุนอะไรว่าสมมติมืดมืดตื้อ มึนงงแต่ถ้าหากว่ามันอยู่ในอารมณ์ที่ดีแล้วว่างโล่งสบายสุขเลยเอาคุณจะคิดเรื่องอะไร
อืม
มันจะมาเลยทีนี้ความรู้ปั๊บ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 โอ้โหเขียนได้เรื่องราวเลย
ครับ
ทำงานได้ดีด้วย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพระที่นั่งสมาธิหรือว่าโยมที่นั่งสมาธิเขาจึงมีอารมณ์ประเภทนี้เขานั่งได้นานสมองเขาโล่งสมองเขาโปร่ง
ครับ
โอ้ย มัน มันอยู่ในวิมานเขาว่าเขาว่าอย่างนั้นมีความรู้สึกลักษณะนั้น
อืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำสมาธิเขาจึงมีอารมณ์ที่สุนทรี
อืม
คือมีอารมณ์แห่งความสุข
ครับ
อารมณ์แห่งความเบิกบาน เรื่องการเรื่องงาน อันนั้นเขาก็จะคิดได้ดีทำได้ดี
ครับ
เพราะฉะนั้น ขั้นปฐมฌานเนี่ยองค์ประกอบมีอยู่ห้าขอทบทวนหน่อยหนึ่ง วิตก วิจารปีติสุขเอกคตา
ครับ
เอกคตาเอกะแปลว่าหนึ่ง
ครับ
คตาแปลว่าอารมณ์มีอารมณ์อันเดียว
อืม
เมื่อมีอารมณ์อันเดียวเป็นอารมณ์อะไรอ่ะ อันนี้สำคัญนะเป็นอารมณ์อะไร
ครับ
เป็นอารมณ์อะไรที่เรารับมาครั้งแรก ครั้งแรกนะสำคัญ เมื่อครั้งแรกเราก็ต่อต่อเนื่องกันไป
ครับ
อารมณ์ครั้งแรกที่เรารับเข้ามาอย่างเช่นอารมณ์สุขหรือว่ามีอารมณ์ดีอารมณ์จอยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จากนั้น คุณก็รับเข้ามารับเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคำว่าว่าพุทโธทำไมว่าหลายครั้งเป็นล้านครั้งเนี่ยทำไมว่าครั้งเดียว ถ้าว่าครั้งเดียวก็เหมือนน้ำตาลเม็ดเดียวมันจะหวานมากไม่ได้
ครับ
เมื่อหวานมากคุณทำประโยชน์อะไรได้ล่ะ มันทำประโยชน์อะไรไม่ได้มากแต่ถ้าน้ำตาลเยอะๆสิคุณจะไปผสมกับอะไรมันก็ได้
ครับ ครับ
คุณจะผสมกับกาแฟคุณจะผสมโอวัลตินคุณจะผสมกับชาโอ้ได้หมดเลยแต่ถ้าเม็ดเดียวคุณผสมอะไรมันให้ผลอะไรบ้าง
ครับ
พุทโธคำเดียวไม่อยู่ สัมมาอรหังคำเดียวไม่อยู่นะมะพะทะคำเดียวไม่อยู่ต้องเยอะๆที่เยอะแล้วเนี่ยมันคุณจะไปแจกจ่ายอะไรก็ได้
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะ ไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่าย ๆ แล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้า คือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลย ถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะ เพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร